ท่อขาด จะลองเชื่อมดูนะครับ เชื่อมด้วยไฟฟ้า ผมจะลองทำการเชื่อมดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนใบเป็นแผ่นหนานะครับ การเปลี่ยนก็มาอย่างนี้ครับ เขามีเกียร์หมุนไปทางด้านไหนแล้วก็เปลี่ยนไปทางด้านโน้นนะครับขันออกนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้กดจม หาล็อกครับ หาล็อกหมุนหาล็อก แล้วก็ ขันออกเลยครับ นี่ ขันไปในทิศทางที่ เขาหมุนนะครับเขาหมุนตัดเข้าไปทางไหนแล้วก็ ขันออกไปทางนั้นนะครับ ใช้บางแล้วผมจะใส่ใบหนา เวลาขันเข้าก็ไม่ ต้องตึงมากนะครับเขาจะเวลาใช้งานไปเขาจะทำการตึงไปเองนะครับ นี่เอาแค่พอ แบบแรงข้อมือพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เขาจะเกิดการแน่นไปเองเวลาเขาโดนชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวผมจะ เจียให้ออกกับขาว ได้ง่ายต่อการเชื่อมนะครับ ก่อนเสียบก็จับไว้แน่นนะครับกันการที่ว่า บางครั้งเราจำไม่ได้ว่าอยู่ด้านไหน จะเกิด ผิดพลาดได้ครับ จับไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบไฟ ป้องกันการเสียบผิดแล้วก็ เจียให้ขาวนะครับ ผมแต้มให้ได้รูปก่อนผมจะเจียให้ขาว นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมแต้มตามรูปไปเลยครับ ที่มีรอยร้าว แต้มเลยครับ ก่อนเชื่อมแล้วก็สปาร์กก่อนครับ เปิดไฟ เสร็จแล้วเราก็เอามาเชื่อมเลยครับแต้ม ก็จะบางนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เราจะรวดเร็วไม่ได้ ต้องรอให้ไฟเขาดับ รอให้ไฟเขาแวบหน่อยครับ ดับหน่อยแล้วเราเชื่อมจะได้ไม่ค่อยทะลุนะครับ เราดับแล้วเราก็เชื่อมไปครับ เพราะว่าเขาบางไปหน่อยนะครับ นี่ครับ แวบเสร็จแล้วก็แต้มนะ ประมาณจะเป็นรูหน่อยครับ เราแต้มแบบเฉียงๆหน่อยนะครับ ตั้งตรงนี้จะทะลุง่าย ปิดรูก่อน หนึ่งสองก็ยกครับ หนึ่งสองยก ประมาณหนึ่งสองยกนะครับ ถ้าหนึ่งสองยังทะลุก็เอาหนึ่งนะ หนึ่งยก หนึ่งสอง ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะเชื่อมให้รอบลวดหมด เติมลวดก่อนครับ ลวดก็ผมใช้ก็ 2 มิลครับ จะมี 2 มิล แล้วก็ 2.6 แล้วก็ 3 มิล ผมใช้ประมาณ 2 มิล เชื่อมท่ออันนี้นะครับ ผมจะเชื่อมไปเรื่อยๆรอบนะ เชื่อมแบบออกเฉียงๆนะ ผมไม่เชื่อมแบบตรงนะครับ จะทะลุง่าย ผมจะเชื่อมแบบออกเฉียงๆนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง รอให้แวบหน่อย ให้ออกแดงๆไปหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ สองยกนะครับ ถ้ายกไม่ทันก็จะเกิดการทะลุ เนี่ย รู้สึกว่าพันกัน ตรงที่บางมากจะทะลุหน่อย ก็ค่อยๆแต้มนะครับ นี่รอให้มอดนิดหน่อย ไฟมอดก่อน แล้วก็เติมเข้าไปครับ นี่ครับ เชื่อมบางของผมก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะ แต่ความจริงก็จะมันเป็นอะไรนะ จะเป็นผมจะฟัง เพราะว่ามันยากของดู จะไปแล้ว มันไปแล้วผมก็ติดแต้มดอกนะครับ ถ้านานหน่อยก็จะติดยากหน่อย นี่ครับ ก็ผลก็รอบแล้วครับ นี่จะได้ประมาณนะครับ การเชื่อมท่อ เป็นท่อของรถเวฟ ฮอนด้าเวฟ เดี๋ยวผมจะลองเกียร์แต่งดูนะครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับ พอใช้ได้ครับ ผมจะเชื่อมเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เคาะขี้เหล็กออกก่อนครับ นี่ครับ บางจุดก็ยังเป็นรูอยู่ครับ ผมจะแต้มอีกรอบหนึ่งครับ สปาร์คหน่อย ต้องสปาร์คให้ ต้องขีดขีดให้ลวดเชื่อมเกิดการร้อนนะครับ จะได้ไม่ค่อยติด แล้วก็เอามาแต้มครับ รู้สึกว่ารูจะเลยเถิดออกนอกเส้นทางครับ เป็นรูเลยครับ ต้องเคาะขี้เหล็กออกก่อน เชื่อมครับ ปิดรู นี่เรียบร้อย <coughs> ขอดู เออติดแน่นนะครับ แน่นแล้วครับ แล้วผมจะรอบด้านที่เหลือนะครับ เราไม่เกือบดับแล้วเราก็แต้มต่อนะครับ นับหนึ่งสองหนึ่งสองครับ เพราะว่าความบางหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ครับหนึ่งสอง เพราะว่าเขามีความบาง การเกิดทะลุนะครับ หนึ่งสอง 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 เวลาเชื่อมบางครับ ไม่เกินนะครับ ถ้าเกินจะทะลุง่าย การเชื่อมเหล็กบางของผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่อูด ดูอ่อน นี่ ได้แล้วครับ ผมจะเจียให้ดูนะครับ เจอแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่พอสวยงามนะครับ นี่ ได้แล้วครับ นี่ครับ ในที่สุดก็ประมาณนี้ครับ ชึบชึบ ได้ครับ